สวัสดีเจ้า วันนี้ข้าเจ้าจะปาไปแอ่วคาเฟ่สไตล์มินิมอลเจ้า ถ้าลุกมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง ฮื้อเลี้ยวซ้ายมาตังค่ายสุรศักดิ์มนตรีเจ้า อั้นไปกันเลยนะเจ้า พอเฮามาถึงหน้าโรงบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีก็เข้าถนนเส้นนอกเลยเจ้า ขี่มาแหมหน้อยก็เลี้ยวซ้ายเลยเจ้า แต่จะไปขี่เลยเหมือนข้าเจ้าเน้อเจ้า ขี่มาเรื่อยๆเลยนะเจ้า แล้วซอยเจ็ดจะอยู่ซ้ายมือเจ้า ขี่ไปแหมหน้อยเจ้า แล้วก็จะเจอคาเฟ่เลยเจ้า ตังหน้าร้านก็จะมีจื้อคาเฟ่อยู่ขวามือเน้อเจ้า จื้อร้านหินเจ้า เดี๋ยวข้าเจ้าจะปาไปดูในร้านนะเจ้า ผลักประตูเข้าไปเลยนะเจ้า แล้วเราจะเจอเคาน์เตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเลยเจ้า เมนูก็จะอยู่ตรงตี้เคาน์เตอร์เจ้า มีน้ำ กาแฟ แล้วก็ของกินเล่น แล้วก็เค้กเจ้า ส่วนข้าเจ้าได้สั่งน้ำมัทฉะกรีนที นม แล้วก็น้ำผึ้งมะนาวเจ้า พอของตี้สั่งเสร็จได้แล้วเจ้า เครื่องตัวนี้ก็จะดังติ๊ดๆเจ้า เรามาฮับของที่เราสั่งได้เลยเจ้า เดี๋ยวข้าเจ้าก็จะปาไปผ่อมุมถ่ายรูปนะเจ้า นี่เป็นห้องสีชมพูเจ้า มีนกฟลามิงโก้ สีสวยขนาด ถ่ายรูปงามขนาดเลยเจ้า เดินมาแหมหน้อยก็จะมีห้องข้างๆเจ้า มันเป็นห้องตังนอกเจ้า มุมนี่ก็ถ่ายรูปงามนะเจ้า บรรยากาศดีเจ้า บ่ฮ้อนตวยเจ้า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านเจ้า ข้าเจ้าก็จะปาขึ้นตังบนนะเจ้า จั๊นสองเจ้า ข้างหลังตี้ถ่ายรูปก็จะเป็นห้องน้ำนะเจ้า สะอาดมาก แล้วนี่ก็จะเป็นรูปตี้ถ่ายมาเจ้า